ภาพแฟนจินตลาพูนลาภหล่อระดับพระเอกค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนั้นมาฟังเรื่องราวสำหรับนักร้องชื่อดังคนนี้ค่ะ ที่คบหากันมาอย่างยาวนานแต่หลายคนนั้นคงจะไม่ทราบหรอกค่ะว่าเขามีแฟนจริงหรือไม่ เราไม่ได้พูดถึงใครที่ไหนนั่นก็คือสาวจินตลาพูนลาภนั่นเองค่ะ เชื่อว่าหลายคนก็คงจะรู้จักเธอคนนี้เป็นอย่างดี เพราะว่าเขานั้นเป็นนักร้องที่มีผลงานเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ มีเพลงฮิตที่มากมายหลายบทเพลง อีกทั้งเพลงล่าสุดที่โด่งดังมากๆนั่นก็คือเต่างอยนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนี้จินตลาพูนลาภนั้นอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วล่ะค่ะ เธอเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด มีผลงานเพลงเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคิดถึงพี่ยาว ธนาคารน้ำตา อยู่ข้างเธอเสมอ ชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ ฝากคำขอโทษ ขอใจฉันคืน เต่างอย แฟนเราแต่เขาควง เคยรักกันบ้างไหม คนนำทางใจ แตงโมจินตลา เรียกได้ว่ามีบทเพลงที่เป็นเพลงฮิตอย่างมากมายเลยทีเดียวล่ะค่ะ กับปัจจุบันนี้เธออายุ ห้าสิบเอ็ด ปีแต่บอกได้เลยค่ะว่า ผลงานก็ยังคงมีเรื่อยๆให้ได้ชมกัน และวันนี้ไม่ผิดหวังเราจะพาทุกท่านนั้นมาชมสำหรับภาพของคนที่คบหาดูใจกับจินตลามานานกว่า สิบหก ปีจะดูดีจะหล่อขนาดไหน ลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ